มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ ใครชอบทานชีสเหมือนมาดามบ้างคะ ถ้าชอบเราแวะมาทางนี้ได้เลย วันนี้นะคะมาดามมีเมนูชีสของทานเล่นแบบง่ายๆ ที่เรียกได้ว่าคนทำกับข้าวไม่เป็นก็ยังทำได้เลยค่ะ นั่นคือเมนู babybel cheese เคลือบ Doritos ทอดค่ะ ใช้ส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างก็ฟินได้แล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการเอา Doritos นะคะรสใดก็ได้ วันนี้มาดามเลือก Chili Heat Wave นะคะรส chilli เผ็ดร้อนเหมาะสำหรับคนชอบทานเผ็ดแบบมาดามค่ะ เอามาบดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาตัว babybel cheese มาแกะเอาแว็กซ์สีแดงที่เคลือบอยู่ออกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชีสธรรมชาติผลิตจากนมแท้ๆ สามารถทานเล่นได้เลยนะคะ จะทานคู่กับอาหารหรือผลไม้ก็ยิ่งฟิน ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นคือไข่ไก่ค่ะ วันนี้มาดามเลือกไข่ไก่สดโอชาที่มาจากแม่ไก่อารมณ์ดีนะคะ สดมันกลมกล่อมมาตอกใส่ถ้วยแล้วตีให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะนำ babybel cheese นะคะ ที่เราปอกไว้มาชุบแป้งชุบไข่และชุบ Doritos ค่ะทำแบบนี้สองรอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนำไปทอดได้เลย ใครจะทอดด้วยน้ำมันหรือ air fryer ก็ได้นะคะ จะแบบไหนก็อร่อยฟินเหมือนกัน กัดเข้าไปนะคะ จะเจอกับ Doritos กรอบๆชีสยืดๆฟินสุดๆ มาดามคอนเฟิร์มใครอยากฟินเหมือนมาดามนะคะ เข้า shop dot villa market dot com แล้วเลือกช็อปได้เลยค่ะ สั่งง่ายเพียงแค่ไม่กี่คลิก ส่งถึงบ้านภายในหนึ่งชั่วโมง สะดวกสบายสุดๆ อย่าลืมเข้าไปสั่งกันนะคะ